ก็สวัสดีครับนักศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเรียนเรื่อง วิธีและเทคนิคการฝึกอบรมนะครับ ก็วิธีและเทคนิคการฝึกอบรมเนี่ยก็หมายถึงกลยุทธ์นะครับ หรือกลวิธีในการถ่ายทอดประสบการณ์ ทั้งในด้านของความรู้ ทักษะแล้วก็ทัศนคติหรือเจตคตินะครับในเรื่อง ใดเรื่องหนึ่งนะครับที่ให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ตามวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมที่กำหนด นะครับ โดยมีแนวทางดังนี้นะครับ ก็ในเรื่องของ 1. การบรรยาย 2. อภิปราย 3. ระดมสมอง 4. การประชุม 5. การสัมมนา 6. การประชุมปฏิบัติการ 7. การสาธิต 8. กรณีศึกษา 9. การแสดงบทบาทสมมุติ 10. เกมการบริหาร 11. สถานการณ์และแบบจำลอง 12 นะครับ ก็คือการฝึกอบรมในงานนะครับ ลักษณะของเทคนิคการฝึกอบรมเนี่ยก็เป็นลักษณะของการใช้นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น อย่างอาจารย์สอนพวกเราเนี่ยก็เป็นลักษณะของการบรรยายหน้าชั้นเรียนอย่างเงี้ยแล้วให้พวกเราเรียนรู้นะครับ เหมือนกันนะครับ ในลักษณะของการฝึกอบรมเมื่อเราจัดทำหลักสูตรฝึกอบรม แล้วก็ให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยมาฝึกอบรมกับเรานะครับ เราก็จะมีวิธีลักษณะของเขาเรียกว่า เทคนิคในการที่จะใช้ในการฝึกอบรม นะครับ ในกรณีที่เราเนี่ยเป็นวิทยากร นะครับ ก็1นะครับเป็นลักษณะของการบรรยายนะครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับที่ช่วย ในการถ่ายทอดความรู้นะครับ ตลอดจนข้อมูลข้อเท็จจริงแก่ผู้ฟังนะครับ ซึ่งในการบรรยายเนี่ย ก็คล้ายๆกับที่อาจารย์บรรยายหน้าชั้นเรียนนะครับ แล้วก็ให้พวกเราเนี่ย ได้รับรู้ นะครับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวิชาเรียนต่างๆนั่นเองนะครับ ส่วนในการบรรยายเนี่ยก็จะมีทำให้เกิดประสิทธิภาพเนี่ย ต้องดำเนินการ2ส่วนด้วยกันก็คือ 1. การเตรียมตัวในการบรรยายนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือในการเตรียมเนื้อหา นะครับ ที่จะมาบอกเล่าหรือมาสอนหรือจะเป็นลักษณะของแนะนำให้แก่ผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมนะครับ ก็เป็นลักษณะของ ตอนนี้ก็เป็นทักษะของผู้ที่จะเป็นลักษณะของวิทยากรและที่จะมา บรรยาย ให้ผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมฟังนะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องมีความรู้นะครับ ความรู้นี่ก็ได้จากอะไร อาจจะจากการอ่านจากประสบการณ์ที่ไปพบปะพูดคุยมานะครับ หรืออาจจะจากการเรียนรู้ หรืออาจจะประสบการณ์ของเราเอง อะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อเรา เพื่อที่การเตรียมตัวให้ดีเนี่ยเราก็ต้องมีการวิเคราะห์ผู้ฟังด้วยนะครับว่าผู้ฟังเนี่ย มีลักษณะเป็นอย่างไรรูปแบบไหนสมมุติว่าถ้าอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นแบบระดับปฏิบัติการหรือเปล่าหรือเป็นระดับหัวหน้างานหรือเป็นระดับผู้จัดการอะไรประมาณนี้นะครับเราต้องวิเคราะห์ได้เพราะว่าบุคคลเหล่านี้นะครับก็จะมีลักษณะของความรู้และประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับแล้วก็ ผู้เข้า ร่วมอบรมนะครับ เราต้องดูด้วยว่าเป็นใครเมื่อกี้อย่างที่บอกไปแล้วก็เตรียมเนื้อหานะครับเราก็ต้องมีความแม่นในเนื้อหาที่จะบรรยายนะครับรวมถึงนะครับ ทำเอกสารการบรรยายนะครับชดโน้ตนะครับแล้วก็เตรียม อุปกรณ์ประกอบการบรรยายนะครับก็พวก PowerPoint สไลด์โปรเจคเตอร์เนี่ยเตรียมให้พร้อมนะครับในการที่เราจะทำการบรรยายนะครับ2นะครับ ลักษณะปรากฏกายของผู้บรรยายเมื่อเริ่มต้นนะครับควรพูดให้ช้าและก็มีความชัดเจน นะครับคือพูดง่ายๆคือน่าที่จะมีลักษณะของความน่าเชื่อถือ นะครับเราต้องมีความชัดเจนในลักษณะของการพูดการจานะครับ 2นะครับลักษณะของการอภิปรายนะครับก็คือการที่กลุ่มคนมีความสนใจในเรื่องของปัญหาหรือเรื่องเดียวกันนะครับต้องการที่จะแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นเพื่อหาข้อสรุปร่วมกันเพื่อการวิเคราะห์การอภิปรายมีหลายแบบที่ใช้กัน ในการแพร่หลายเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน ได้สามแบบนะได้แก่ นะครับเดี๋ยวดูก่อนมีกี่แบบ3แบบนะครับ ก็1นะครับการอภิปรายเป็นคณะนะครับก็เป็นการเชิญผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่มีความรู้และประสบการณ์ มาให้ความคิดเห็นนะครับและทัศนะนะครับในเรื่องเดียวกันจำนวนผู้อภิปรายอาจจะประมาณ 3-5 คนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการอภิปรายเป็นแบบคณะนะครับแล้วก็เป็นแบบชุมชนปาฐกถานะครับก็เป็นการเชิญผู้ทรงคุณวุฒิ ให้ความรู้ในเรื่องที่ สนใจในแต่ละด้าน ผู้ฟังหรือผู้เข้ารับการอบรมจะมีความรู้ความเข้าใจตามเรื่องและวัตถุประสงค์ที่กำหนดเอาไว้นะครับประมาณนี้นะครับ3นะครับอภิปรายกลุ่มนะครับก็จะเป็นลักษณะของการอภิปรายที่ต้องการให้สมาชิกในกลุ่มได้ร่วมแสดงความคิดเห็น และหาข้อยุติ กับเรื่องหรือประเด็นที่ต้องการศึกษานะ อย่างที่3นะครับก็เป็นลักษณะของการ brainstorming นะครับหรือการระดมสมองนะครับอันนี้ก็ส่วนใหญ่เนี่ยพวกเรา หรือทั่วๆไปหรือในบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยเขาชอบใช้กันนะครับก็คือเป็นลักษณะของการระดมความคิดนะครับคือการให้สมาชิกทุกคนได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ เรื่องนะครับหรือว่าปัญหาใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในบริษัทนะครับหรือเป็นลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จนกว่าสมาชิกนะครับจะเสนอความคิดทั้งหมดแล้วก็นำมาวิเคราะห์แล้วก็สรุปนะครับซึ่งก็จะมีข้อดีว่าคือ สมาชิกทุกคนเนี่ยได้ แสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ได้แนวทางหลายๆแนวในการแก้ไขปัญหา รวมทั้งทำให้สมาชิกทุกคน ที่เข้าร่วมการระดมสมองเนี่ยมีความสนใจนะครับ การประชุมนะครับการประชุมก็หมายถึง การที่บุคคลนะครับมาพบกันตามกำหนดนัดหมายเพื่อร่วมกันคิดอย่างมีวัตถุประสงค์นะครับและมีระเบียบวิธีเพื่อแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงานและก็แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์นะครับเพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์แก่สมาชิกใหม่ นะครับโดยขั้นตอนก็จะมีลักษณะของขั้นตอนการประชุมนะก็เป็นลักษณะนะ มีพิธีเปิดมีประธานเปิดประชุมมีการดำเนินงานแล้วก็มีการดำเนินงานในระหว่างการประชุมนะครับแล้วก็มีลักษณะของการสิ้นสุดการประชุมนะครับซึ่งข้อดีของการประชุมเนี่ยก็ช่วยเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์นะครับส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยได้มีลักษณะของแสดงออกทางด้านความคิดนะครับแล้วก็ความร่วมมือในการทำงานหรือพูดง่ายๆนะครับเราก็มีปัญหางานอยู่นะครับ หัวหน้างานนะครับหรือทีมเราเนี่ยอาจจะนัดประชุมกันแล้วก็มาประชุมกันหารือเพื่อที่จะหาข้อกำหนดหรือข้อแก้ไขในงานที่ มัน งานที่เสียมันเกิดขึ้นยังไงนะครับหาข้อวิเคราะห์และสรุปออกมาแล้วก็ทำการแก้ไขปัญหานะครับ อีกอันนึงก็เป็นลักษณะของการสัมมนานะครับก็เป็นรูปแบบการฝึกอบรมที่ผู้เข้ารับการอบรมมีความสนใจหรือ ประสบปัญหา ในเรื่องการปฏิบัติงานอย่างเดียวกันต้องการศึกษาเพื่อนำข้อสรุปไปใช้ในการปรับปรุงนะครับวิธีสัมมนาก็คืออาจจะมีการวางแผน ด้วยการสำรวจความต้องการนะครับแล้วก็มีการจัดการดำเนินการสัมมนาแล้วก็มีการติดตามผลการสัมมนานะครับอันนี้ก็อาจจะมีทั้งการสัมมนาในสถานที่แล้วก็อาจจะสัมมนานอกสถานที่ก็อาจจะเป็นลักษณะของเชิญผู้เชี่ยวชาญ มาร่วมถกร่วมวิเคราะห์นะครับอภิปราย ตามลักษณะแนวปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ต่อไปก็คือเป็นลักษณะของการประชุมเชิงปฏิบัติการ นะครับ ก็เป็นลักษณะของขั้นตอนการประชุมนะครับ ก็คือชี้แนวทางในการดำเนินการประชุมว่า ก็คล้ายๆกับลักษณะของการประชุมนั่นแหละนะครับ ก็มามีการปรึกษาหารือกันนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จัดให้มีการบรรยายเพื่อเสริมสร้างความรู้นะครับ แล้วก็มีการแบ่งกลุ่ม นี่มีแบ่งกลุ่มให้มีการปฏิบัติงานเพื่อที่จะ ให้ได้รับมอบหมายงานที่จะไปทำการแก้ปัญหา นะครับ แล้วก็มีการนำเสนอผลงานต่อที่ประชุมใหญ่นะครับ แล้วก็สมาชิกร่วมกันนำแนวทางไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็มีการสรุปผลนะครับ ข้อดีก็คือ สมาชิกผู้เข้ารับการอบรมทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วม ในการส่งเสริมการประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับ แล้วก็สามารถนำผลการประชุมเนี่ยไปใช้ใน การดำเนินงาน แล้วก็ปฏิบัติงานใน หน่วยงานหรือแผนกของตนเองได้นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับก็เป็นการสาธิต นะครับ การสาธิตก็เป็นลักษณะของเทคนิควิธีการฝึกอบรมที่แสดงให้ผู้เข้ารับการอบรมได้เห็นจริงนะครับ ก็คือทำให้ดูพูดง่ายๆนะครับ แล้วเกิดความเข้าใจถึงวิธีการ ขั้นตอนของการปฏิบัติงาน สามารถปฏิบัติได้หลังจากสาธิตไปจบไปแล้วนะครับ ก็ลักษณะของการสาธิตก็คือมีการเตรียมการสาธิตให้ดูนะครับ มีแล้วก็สาธิตแล้วก็มีการอภิปรายแล้วก็ทดลองนะครับยกตัวอย่างเช่น อาจารย์เคยไปทำ กรอบรูปวิทยาศาสตร์นะครับ เขาก็มีการลักษณะแบบทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ แล้วก็ให้เราทำตาม อะไรประมาณนี้นะครับ ข้อดีก็เป็นเทคนิคการนำเสนอ ที่ทำให้ผู้ที่เข้ารับ การอบรมเนี่ยได้ทดลองนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ ลดอันตรายและข้อผิดพลาดลงนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่ส่วนมากเราก็จะชอบใช้กันนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของ case study นะครับ หรือเป็นกรณีศึกษานะครับ ก็เป็นเทคนิคการฝึกอบรมนะครับ ที่นำเอากรณีหรือเรื่องราวที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับนำเข้ามาเสนอในกลุ่มแล้วก็วิเคราะห์ปัญหานะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับการฝึกอบรมทางด้าน การบริหารงานนะครับ ข้อดีก็คือ สมาชิกได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดนะครับ แล้วก็รู้จักคิดวิเคราะห์ แก้ไขปัญหาแล้วก็ตัดสินใจนะครับ อีกอันนึงก็เป็นลักษณะของการแสดงบทบาทสมมุตินะครับ ก็คล้ายกับกรณีศึกษานะครับ แต่เป็นเทคนิคที่นำเอาเรื่องที่เป็นกรณีตัวอย่างมาเสนอ ในรูปแบบของ การแสดงบทบาทนะครับ ก็เป็นลักษณะของ การวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็ การวางแผนล่วงหน้าก็คือมีบทนะครับ มีบทบาทสมมุติใครเป็นใครคล้ายๆกับละครนั่นแหละนะครับ แล้วก็กรณีที่2ก็คือไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้าก็คือแสดงเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อดีก็ช่วยกระตุ้นให้เกิดความสนใจนะครับ แล้วก็แสดงออก นะครับ เปิดโอกาสให้มีความคิดร่วมกันนะครับ แล้วก็แสดงบทบาทออกมานะครับ ส่งเสริมความคิดของผู้เข้ารับการฝึกอบรม นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไปฝึกอบรมเนี่ย แล้วจับกลุ่มกันนะครับ เขาก็อาจจะบอกให้แสดงละครหรือเล่นตลกให้ดูอะไรประมาณนี้ตามกลุ่มว่าใครจะ แสดงได้ดีหรือทำให้กลุ่มอื่นๆหัวเราะได้มากกว่ากันอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นลักษณะของเกมการบริหารนะครับ ก็เป็นวิธีการฝึกอบรมที่ได้ทดลองปฏิบัติภารกิจในเหตุการณ์ที่เสมือนจริงนะครับ ด้วยการแข่งขันระหว่างบุคคลตั้งแต่2คนหรือ2กลุ่มขึ้นไปนะครับ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ ตามขั้นตอนหรือตามที่ องค์การต้องการหรือแผนกต้องการนะครับ ก็เป็นลักษณะของจับกลุ่ม2กลุ่มแล้วมาแข่งกัน นะครับ เป็นการละเล่นนะครับ ข้อดีก็คือจะได้ประสบการณ์นะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่น นะครับของงบประมาณนะครับ แล้วก็สามารถทำให้สอดคล้องกับ การปฏิบัติงาน แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ อีกอันนึงก็สถานการณ์จำลองนะครับ ก็เป็นการฝึกอบรมด้านทักษะนะครับ ก็เป็นลักษณะของนักฝึกอบรมจะต้องแสวงหาวิธีที่จะทำให้ผู้เข้ารับการ ฝึกอบรมเกิดทักษะอย่างแท้จริงนะครับ เป็นเทคนิคทำงานด้วยการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ประดิษฐ์ขึ้น นะครับ ข้อดีก็สามารถสร้างบุคลากรที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถทักษะที่สูงในช่วงระยะเวลา สั้นให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วลดอันตรายยกตัวอย่างเช่นนะครับ ที่มอเราก็มีเครื่อง CNC mini นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีลักษณะของ การแสดงเขาเรียกว่าอะไรการทำงานของเครื่องให้ดูนะครับ ว่าเครื่องทำงานอย่างไรนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ ใช้เครื่องโดยควบคุมคอมพิวเตอร์ แล้วก็สามารถที่จะ ทำให้เครื่องทำงานได้ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นลักษณะของการฝึกอบรมในงานนะครับ ก็เป็นวิธีที่ช่วยให้คนเรียนรู้งานจากการปฏิบัติงานในหน้าที่นะครับ ได้เรียนรู้การทำงานในสภาพการจริงนะครับ แบ่งเป็น2ลักษณะคือการฝึกในงานกับการฝึกนอกงาน ซึ่งทั้งสองจะให้ผลแตกต่างกัน ผู้ให้การฝึกจะต้องพิจารณาถึงทักษะและประสบการณ์ นะครับ โดยการฝึกในงานผู้ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ฝึกหรือแนะนำงานจะต้องดำเนินการอย่างมีระบบ นะครับ 4 ขั้นตอนนะครับ ก็คือ 1 ขั้นเตรียมการนะครับ ก็ต้องมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ขั้นการสอนนะครับ และรวมไปถึงการทดลองปฏิบัติงาน แล้วก็ติดตามผล นะครับ ข้อดีคือผู้เข้ารับการฝึกได้มีโอกาสปฏิบัติงานจริงๆนะครับ การฝึก ในงานช่วยให้ผู้ฝึกได้ฝึกนิสัยการทำงาน ทำให้เกิดเจตคติที่ดีนะครับ มีระเบียบวินัยนะครับ ใช้เครื่องมือได้อย่างถูกต้องนะครับ เป็นการลดอันตรายของคนงาน นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะอะไรครับ ใช้ความสามารถความถนัดของตนเอง คือยกตัวอย่างง่ายๆ เราไปทำใน โรง เราไปทำงานในฝ่ายผลิต สมมติว่าฝ่ายผลิตทำผลิตถ้วยพลาสติกอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเลยต้องหัดเก็บถ้วยนะครับ รหัสเก็บถ้วยว่าไปเก็บยังไงก็ต้องมีวิธีแล้วก็แนวทางเก็บนะครับ ส่วนถ้าเราเป็นช่างก็เปิดเครื่องเปิดยังไง ปรับแต่งเครื่องยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็ฝึกกับงานจริงหน้างานเลยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้มาดูต่อนะครับในเรื่องของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ นะครับ กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ก็เป็นกิจกรรมที่ตอบสนองต่อความจำเป็น ในการช่วยกระตุ้นและสร้างบรรยากาศที่เปิดกว้างให้ผู้เข้ารับ การฝึกอบรมนะครับ หรือผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยได้แสดงออกในรูปแบบต่างๆนะครับ โดยมีขั้นตอนก็คือมีการวางแผนดำเนินงานนะครับ แล้วก็มีการลงมือปฏิบัติแล้วก็สรุปผล ง่ายๆนะครับ ลักษณะทั่วไปนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์นะชื่อเกมกระดาษหนังสือพิมพ์ วิธีการแบ่งสมาชิกออกเป็น2กลุ่มให้แบบออกเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มละประมาณ 8-10 คน โดยให้แต่ละกลุ่มเลือกตัวแทน 2 คน ชาย 1 หญิง 1 ให้แต่ละคู่ช่วยกันฉีกกระดาษหนังสือพิมพ์ 1 คู่ ให้เป็นเส้นตรงที่ยาวที่สุดโดยไม่ขาด จากกันภายใน 1 นาที กรรมการวัดความยาว และประกาศผลนะครับ จากนั้นแจกกระดาษหนังสือพิมพ์อีก 1 คู่ให้แต่ละกลุ่มทดลองวางแผนในการฉีกกระดาษให้ยาวที่สุด ให้เวลาวางแผน 2 นาที แล้วส่งตัวแทนคู่ใหม่ออกมา โดยไม่ซ้ำคนเดิม ทำกิจกรรมเหมือนเดิม ใช้เวลา 1 นาทีแล้ว วัดความยาวประกาศผล อะไรประมาณนี้ นี่ก็เป็นลักษณะของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์นะครับ ก็สรุปนะครับ ถึงความสามารถที่แตกต่าง เนื่องจากคนเรามีความแตกต่างกันทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์ความสามารถนะครับ ดังนั้นความคิดที่แตกต่างกันจึงเปรียบได้กับกิจกรรมนะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์ ให้เวลาเท่ากันสมาธิเท่ากัน แต่ผลออกมาไม่ได้เท่ากันนะครับ ตอนนี้ก็มาดูลักษณะของการนันทนาการเพื่อการพัฒนาคนนะครับ ก็คือกิจกรรมที่ใช้ในการพัฒนาคนนะครับ ก็มี 5 กิจกรรมนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของ 1 กิจกรรมการละลายพฤติกรรมนะครับ 2 นะครับ กิจกรรม เพื่อประสบการณ์การเรียนรู้นะครับ แล้วก็กิจกรรม สันทนาการหรือนันทนาการนะครับ กิจกรรมเข้าจังหวะ แล้วก็กิจกรรมทดสอบสมรรถภาพนะครับ ซึ่งประโยชน์ของกิจกรรมก็คือทำให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยมีส่วนร่วมในการเรียนรู้นะครับ 2 นะครับ รู้จักตนเองสนใจเนื้อหาและกิจกรรมที่จัดไว้และได้ประสบการณ์นะครับ รวมถึง ก็สนุกสนานกับมันและไม่เกิดความรู้สึกว่ากำลังถูกสอนนะครับ ตอนนี้มาดูนะครับ หลักการเลือกกิจกรรมเกมเพื่อพัฒนาคนนะครับ ก็ควรดูที่จะคำนึงถึงในเรื่องของวัยอายุ แล้วก็ การเลือกเกมนะครับ โดยหลักในการจัดกิจกรรมก็คือ จัดกลุ่มผู้เล่น อธิบายการเล่นนะครับ สาธิตการเล่นแล้วก็การปฏิบัติแล้วก็ประเมินผลนะครับ เทคนิคการวางแผนกิจกรรม ก็คือดูวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็ลักษณะกลุ่มนะครับ ในเรื่องของเพศ วัยแล้วก็สถานภาพนะครับ รวมถึงธรรมชาติทั่วไปของคน คนส่วนมากทำไมครับ ก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออกประมาณนี้ เราก็ต้องพยายามทำให้เขา กล้าแสดงออกให้ได้นะครับ แล้วก็ลักษณะของกิจกรรมต่างๆนะครับ รวมถึงสถานที่ที่ใช้ในการจัดอะไรประมาณนี้ นะครับ อ่ะ ก็จบแล้วนะครับ ในเรื่องของ เทคนิคการฝึกอบรมนะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย เวลาเดี๋ยวมันจะมี เราก็เหลือเวลาเรียนประมาณ 2-3 สัปดาห์เนอะ เดี๋ยวก็จะเจอกันในชั้นเรียนอีกทีนึง เดี๋ยวอาจารย์ก็จะสรุปให้อีกทีนึงนะครับ เป็นขั้นตอน อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้เท่านี้ก่อน นะครับ